สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning วันนี้ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเพลียเพลีย เดี๋ยวหาอะไรที่มันเป็นไวตามินซีกินหน่อยให้มันสดชื่น แต่จะกินโดยใช้ เคี้ยวใช้ฟันก็ไม่น่าจะได้ เพราะว่าฟันเสียว หมอฟันเขาบอกว่าพยายามไม่ให้กินของเปรี้ยว เราก็เลยจะมาปั่นเอา ปั่นแล้วก็เอาทุกอย่างที่อยู่ในตู้เย็นมาปั่น แล้วก็ใส่นมแล้วใส่โยเกิร์ต มันก็ดีนะ ตอนเช้ามาจะได้สดชื่น แล้วดื่มกาแฟนิดๆหน่อยๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราปั่นอะไรมั่งสำหรับเช้านี้
เราเริ่มต้นด้วยส้มนะคะ ส้มส้มส้ม เราจะหั่นยังไง เอาเม็ดออกเดี๋ยวจะเอาไปเพาะต่อ นี่คือ อะไรนะ มังกร แก้วมังกร แก้วมังกรสวยมาก แก้วมังกรก็มีวิตามินซีเยอะ อันนี้ลูกหม่อน เพิ่มสีสัน สีสวย ต่อไปอันนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี่ค่ะ แล้วก็นม อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ
เราก็ได้แล้วนะคะ น้ำปั่น มันก็จะมี อุ้ยเราลืมใส่กล้วยแหละ โอ้ไม่เป็นไร ครั้งหน้าใส่กล้วยวันนี้เราลืมใส่กล้วยเราเนาะ นี่เลยดูสิคะ สวยไหม สีสวยมากเลย แต่ลืมใส่กล้วย ไม่เป็นไร วันหลังเรา ชื่นใจ ชนแก้ว ชนแก้ว เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ